สวัสดีครับผมมโนกทางเลือกใหม่ครับวันนี้ได้มาเยี่ยมพี่ชายที่แสนดีครับดีเจโยครับสวัสดีครับพี่โย
สวัสดีครับผม
พี่โยแนะนำตัวครับพี่
ครับผมดีเจโยนะครับสุริโยพินโยนะเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นในพื้นที่หนองจอกของเราทำมาประมาณเกือบ30 ปีแล้วนะ ทำข่าวให้กับพี่น้องประชาชนคนหนองจอกได้รับทราบกันเขารู้จักแต่ว่าดีเจโยหรือนายโย
ครับ
นะ
ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่ได้เป็นสมาชิกพรรคทางเลือกใหม่และจะลงสมัครสสเลือกตั้งใช่ไหมพี่
อ๋ออันนี้แน่นอนครับมา
ครับ
คือจริงๆแล้วก็คือพรรคหลายพรรคที่มาติดต่อแต่ว่าที่ต้องเลือกทางเลือกใหม่ก็คือว่านโยบายเกี่ยวกับวิทยุชุมชน
ครับ ครับผม
เขาเป็นนโยบายที่ดีในการยกระดับความเป็นสื่อ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นสื่อสภาสื่อเลยนะ
ครับ
ให้ไปดูแลพื้นที่ในชุมชนของเรา
ครับ
มันเข้ากับระบบพหุวัฒนธรรม
ครับ
ที่เราจะต้องมีการสื่อนี่แหละออกไปให้ประชาชนได้ทราบกันว่าพหุวัฒนธรรมคืออะไร
ครับ
ทำไมเราต้องรวบรวมหลายศาสนามาอยู่ด้วยกันแล้วจะสื่อสารกันอย่างไรวิทยุชุมชนนี่แหละนะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ครับ
แต่เนื่องจากว่าการปิดกั้นของความเป็นสื่อนะเนื่องจากว่าระบบระเบียบต่างๆ
ครับ
จึงทำให้ความเป็นเสน่ห์ของวิทยุชุมชนเองนั้นลดน้อยถอยลงนะ
คือเขาพยายามจะลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน
อันนี้มันแน่นอนเพราะว่าวันที่ประมาณปี67นี่ก็คือถ้ามันมีการเซ็นสัญญาหรือมันมีการต่อหรือมันมีการแก้ไขตัวบทกฎหมายก็จะเป็นต้องปิดตัวเองแหละ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทางวิทยุชุมชนเองจำเป็นต้องต่อสู้
ครับผม
นะ
ก็เป็นนโยบายของพรรคทางเลือกใหม่ของเราครับเพื่อจะยกระดับวิทยุชุมชนให้เป็นทางเลือกของประชาชนเพื่อเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนได้ครับพี่
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วพี่โยว่า นโยบายดีๆอย่างนี้พี่โยลอง ลองพูดมาที่ว่าโดนใจไหมหรืออะไรยังไงอยากให้ประชาชนรับรู้ครับ
คือนโยบายที่เราคิดถึงว่าเราก็อยู่กับพรรคการเมืองหลายพรรคนะ
ครับผม
แต่นี่เราไม่ต้องพูดถึงละอดีตที่ผ่านมาแต่ว่าสิ่งที่ตัดสินใจเลือกวันนี้
ครับผม ไม่พูดครับ ครับ
ก็คือหนึ่งก็คือว่านโยบายเจ้าบ้าน
ครับเงินทุนเจ้าบ้านครับ
เงินทุนเจ้าบ้านเนี่ยเงินทุนเจ้าบ้านที่36,000
ครับ
บาทเนี่ย
36,000 บาทครับ
อันนี้คือคนที่เป็นเจ้าบ้านได้ทุกคน
ครับ ครับ
หลังจากที่หลายๆพรรคก็บอกว่าอ้าวถ้าเป็นชาวนาได้เท่านั้นเท่านี้
อืม
ทีนี้มันมีการแบ่งกลุ่มถ้าเราเป็นเจ้าบ้าน
ครับผมครับ
จะมาทุกคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าบ้าน
ใช่
ถ้ามีหมายเลขที่บ้านมีโฉนดเป็นของตัวเองทุกคนเป็นเจ้าบ้าน
ใช่ ครับ ครับ
ทุกคนก็มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงเงินทุนตรงนี้
ครับ
อันนี้เป็นนโยบายที่ดีเพียงแต่ว่ารายละเอียด
เพื่อไป ครับ
ต้องมาคุยกันอีกทีนึงว่ามันมีเงื่อนไขอย่างไรต่างๆแต่เป็นนโยบายที่ดี
ครับ ครับ คือเอาง่ายว่าเงินทองมันไม่รั่วไหลมันถึงเจ้าบ้านโดยตรงเลยนะครับ
ผมเคยคิดนะ
ครับผม
ผมบอกว่าจริงๆเนี่ยเมื่อ เราเองนั้นเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทำไมใครแรกเกิดมาเนี่ยฮะ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกอักษรชื่อนะ
ครับ
คุณไม่แจกเงินคนละล้านคนละล้านไปเลยนะเหมือนต่างประเทศเขานะเราคิดนะเราคิดได้ทำไม่ได้
<laughs> อ่า อ่าฮะฮะ อืม
เราคิดถึงความเป็นสื่อของเราไง
ครับ
ทุกคนก็จะมีเงินในการที่จะทำทุนรอน
อืม
ทุกคนก็สามารถจะตั้งตัวได้ทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องมาให้รัฐบาลเขาเลี้ยงดูครับผม
เขาเรียกว่ารัฐสวัสดิการครับพี่เออ
รัฐสวัสดิการ ที่ต่างประเทศเขามีใช่ไหมล่ะ
ใช่ต่างประเทศเขาดูแลประชาชนเขาทุกอย่างครับแต่ว่าในอนาคตก็
ดูแลอยู่ใช่ น่าจะเป็นไปได้
น่าจะทำได้เป็นไปได้ครับ
ทีนี้เราจะตายก่อนหรือเปล่าเลย
ครับไม่เราต้องดูแลสุขภาพดีพี่
<laughs> เราต้องดูแลนะต้องดูแลอย่าเกณฑ์นะ
<laughs> อ่าสุขภาพดีๆ ครับแล้วก็
อย่าเกณฑ์นะ
อ่าให้เลือกรักใครชอบใครไม่ว่า
อันนี้คือเป็นสิทธิของประชาชนแต่ว่า
ครับ ครับไม่ว่า
ทางเลือกใหม่เป็นอีกทางเลือก
ครับ
ที่พวกเราเองนั้นต้องยอมรับว่ามันเป็นทางเลือกซึ่งประชาชนต้องคิดแล้วนะ
ครับ
ว่าเราเสียโอกาสเสียเวลา
ครับ
กับพรรคการเมืองต่างๆที่เราเห็นอยู่นะแต่เราไม่พูดละแต่ว่าเราก็เป็นคนเป็นอีกพรรคหนึ่งที่เสนอตัวเองขึ้นมา
ครับ อ่า ทางเลือกใหม่
ทางเลือกใหม่
ครับผม
นะให้พี่น้องประชาชนคนทั่วทั้งประเทศ
ครับ ครับ
ได้ศึกษาแนวทางนโยบายในการที่จะตัดสินใจ
ครับ
เลือกคนเลือกพรรค
ครับ
นะรับรองว่าถ้าท่านเลือกคนดีและพรรคที่ถูกต้องรับรองตัดสินใจไม่ผิดหวัง
ครับ
การพัฒนาของประเทศชาติก็จะพัฒนาก้าวต่อไป
ครับ
ที่ผ่านมาเราจะกระท่อนกระแท่น
ครับ ครับ
นะเราก็เห็นกันอยู่ก็อันนี้ก็คือสุดแท้แต่เจ้าของประเทศเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
ครับ ครับ
ว่าคุณจะตัดสินใจกันอย่างไรนะเราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคือทางเลือกใหม่
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับครับพี่ก็ฝากไว้ในอ้อมใจครับพรรคทางเลือกใหม่ครับคุณรักใครชอบใครเราไม่ว่าครับขอแค่ครอบครัวและหนึ่งเสียงครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับผม ครับครับ
รายงานโดยมโนกทางเลือกใหม่ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผม